โรงเรียนบ้านท่านุ่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เปิดสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยใช้สถานที่โกดังเก็บของของนายจิ้นเอ้งทองตัน เป็นที่เรียนชั่วคราว ต่อมาในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รัฐบาลได้อนุมัติให้เป็นโรงเรียนประชาบาล และได้ตั้งชื่อว่า โรงเรียนบ้านท่านุ่นจนถึงปัจจุบัน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน จำนวนข้าราชการครู สิบหก คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวกัญญารักษ์เดชทัพ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่านุ่น ได้ตระหนักถึงการจัดการขยะภายในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการปูพื้นฐานให้ผู้เรียน เกิดจิตสำนึก มีจิตสาธารณะ รักและหวงแหนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักการคัดแยกขยะ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับประยุกต์ใช้ สามารถนำไปเผยแพร่ให้กับครอบครัวและชุมชน เพื่อให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป โรงเรียนบ้านท่านุ่น ได้ดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ภายใต้แนวคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาใช้กับการจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบ ลดการใช้ภาชนะที่ทำให้เกิดขยะ หันมาใช้ภาชนะที่คงทน เพื่อลดขยะมูลฝอยภายในโรงเรียน เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการจัดการขยะรีไซเคิล โดยคุณครูประจำชั้นดำเนินการให้ความรู้แก่ผู้เรียนในการคัดแยกขยะ และการจัดการขยะประเภทขยะรีไซเคิล ให้ผู้เรียนเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้การสร้างคุณค่านำมาสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ เรียนรู้จากขยะ สร้างองค์ความรู้ และหาคุณค่าจากขยะให้เจอ ซึ่งผู้เรียนจะได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมงานประดิษฐ์ที่เหมาะสมกับวัย และระดับชั้นของผู้เรียน เช่น การทำหมอนจากหลอดพลาสติก เพื่อผู้ป่วยติดเตียง ของน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การทำกระถางรักโลก จากขวดน้ำพลาสติกของพี่ๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การทำที่ใส่ดินสอและที่เก็บของจากขวดน้ำพลาสติกของพี่ๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง การทำไม้กวาดจากขวดน้ำพลาสติกของพี่ๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง การทำ Eco Bricks เก้าอี้รักโลกและกระถางต้นไม้จากขวดน้ำพลาสติกและซองไอศกรีมของพี่ๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การนำฝาขวดน้ำมาทำเป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ของพี่ๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาส่งผลให้ปริมาณขยะของโรงเรียนบ้านท่านุ่นลดลงอย่างต่อเนื่องและยังสร้างจิตสำนึกของผู้เรียนให้รู้จักคุณค่าของสิ่งของและสามารถเรียนรู้กับขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้ผู้เรียนโรงเรียนบ้านท่านุ่นเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป